สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ ถือว่า เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับที่เรามาอัปเดต คลิป วัตถุมงคล ของหลวงพ่อกวยนะครับที่ แท้ทันหลวงพ่อกวยสร้างแล้วก็ปลุกเสกเอาไว้นะครับ จากวัดโฆสิตารามนะครับ อันนี้ให้ดูให้ฉ่ำใจเลยนะครับ ผมมาอัปเดตพระขุนแผนนะครับทรงพลใหญ่ ที่พี่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับซึ่งหายากมากนะครับ หายากมากผงพุทธคุณเรียกว่า สวยๆแบบ หน้าตาจมูกเอาดูช้าๆไปเลยพี่ดูช้าๆดูชัดๆกันไปเลย นะ แล้วไม่ได้มีแค่องค์นี้ที่สวยด้วยนะ ไม่ได้มีแค่องค์นี้ที่สวยด้วยวันนี้ผมบอกเลยวันนี้มีแต่แบบ เด็ดเด็ดแจ่มแจ่มนะ มีพระขุนแผนนะมีพระคงนะ มีพระศิวลีนะ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตให้แจ่มแจ่มนะ องค์นี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเนื้อผงพุทธคุณ ดูสีสันเนื้อหาก็รู้นะครับเป็นผงพุทธคุณในยุคแรกนะครับช่วงก่อนปี 2509 นะครับแบบนี้เนื้อผงพุทธคุณที่เป็นแบบนี้ แล้วองค์นี้เนี่ยโอ้โหมวลสารพี่เอ้ย มวลสารสวยจับตาจับใจมากแล้วเป็นหลังลายกระดานด้วยนะนี่นะเป็นวางกระดานด้วยนะแบบนี้ สวยๆเดิมๆเลยนะครับสวยๆเดิมๆ เพิ่มเติมน่าจะเป็นความหายากองค์นี้ นะ สวยมากครับ พระสวยมาก ไม่พลาดนะไม่พลาดนะสาวกเพจบ้านกูมีดีเจอพระสวยแบบนี้ไม่พลาดนะ สำหรับใครที่เก็บพระขุนแผนอยู่นะ ใครที่เก็บสะสมพระขุนแผนอยู่นะ อันนี้ไม่ได้ <coughs> เขาเรียกว่าไม่ได้เสี่ยมให้ซื้อนะ ไม่ได้เสี่ยมให้ซื้อแต่ถ้าสะสมอยู่ นี่จะเป็นอีกหนึ่งเนื้อหนึ่งพิมพ์นะ ที่ เรียกว่าหายากกันแล้วกันแหละ เรียกว่าหายากมากๆกันแล้วกันแหละเนื้อผงพุทธคุณสวยขนาดนี้นะแล้วเดี๋ยวเรามาดู อีกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งก็มีส่วนผสมของ เนื้อผงพุทธคุณเหมือนกันนะแต่ว่าองค์นี้ก็จะมีส่วนของเนื้อดินอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับ องค์นี้สวยมากนะครับ ทาบอลมา องค์นี้สวยจัดเลยนะครับ นี่ครับหน้าตาเห็นไหมครับว่า หน้าตาเนี่ย ก็ เขาถึงบอกว่าดูพระเนี่ยนะครับมองหน้าหลวงพ่อไว้ให้แม่นๆนะครับ หน้านี้นะครับมองหน้าหลวงพ่อไว้ให้แม่นๆนะครับ เวลามองหาพระแท้เนี่ย <coughs> เวลาเราก้มลงไปในตู้ไหนก็ช่างนะเราดูหน้าหลวงพ่อของเราก่อนนะถ้าหลวงพ่อยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตามีลักยิ้มอิ่มเอิบแบบนี้ เอาละใช่หลวงพ่อเราแน่นอนนะถามไถ่ละคงราคาสู้ได้สู้ไม่ได้สู้ได้ก็นิมนต์เอาพาหลวงพ่อเรากลับบ้านมานะ แต่ถ้าก้มหน้าก้มตาลงไปดูแล้วหลวงพ่อไม่สบตาหลวงพ่อเบือนหน้าหนี หลวงพ่อเอียงข้างให้อะไรอย่างเงี้ยนะตาทะเลือกไม่ใช่แล้วนะ วางไว้ วางไว้นะแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับหลวงพ่อท่าน เราก็แยกตัวเดินออกมาปล่อยให้ท่านปักกลดทุดอยู่เป็นของท่านตรงนั้นต่อไปนะไม่ต้องไปยุ่ง ดูหน้าตาให้จำหน้าจำตาให้ดีดูเนื้อหาให้ชัดเจนนะดูอายุวันนะความเก่าให้ชัดเจนนะแล้วก็อย่างที่ผมพยายามบอกคือหลวงปู่สิ้นเมื่อปี 2520 กว่านะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ก็40 กว่าปีแล้วนะ40 กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้น พระที่ทันหลวงปู่ต้องนึกย้อนกลับไป40 กว่าปีขึ้นไปนะครับซึ่งจะต้องเป็นพระที่มีอายุด้วยกันทั้งนั้นแล้วนะครับ พระยังเรียกว่าดินเพิ่งแห้งใหม่เต่งตึงอยู่นี่ก็ไม่ใช่แล้วนะครับพิจารณาง่ายๆนะครับเราต้องลองนึกย้อนกลับไปนะครับว่าหลวงปู่เรา ช่วงอายุที่หลวงปู่ได้สร้างวัตถุมงคลเอาไว้เนี่ยอยู่ในช่วงอายุประมาณปีเท่าไหร่นะครับ นะ ก่อนปี 2521 เนี่ยนะ ก่อนปี 2521 22 นะ นี่ครับ องค์นี้ต้องบอกว่าพีคสุดๆสำหรับวันนี้นะครับพีคสุดๆสำหรับชุดนี้ชุดขุนแผนทรงพลนะครับ แล้วก็ น่าจะมีมวลสาร ชัดเจนนะ มีพลอยสีม่วงสวยเลยนะครับดูง่ายเลยเจอพลอยสีนี้นะครับ แล้วนี่ เป็นมวลสารหรือเป็นมวลสารเนาะเป็นมวลสารไม่น่าจะใช่เศษสม เป็นมวลสาร แล้วพระองค์นี้สวยแชมป์มากๆสวยแชมป์มากๆผมยังคิดอยู่ว่าจะมาขอพวกพี่ๆเก็บไว้ใช้เก็บไว้ติดตัวสักองค์ได้ไหมนะ แบ่งไหมแบ่งไหม <coughs> แบ่งไหมแบ่งไหม นะต้องบอกว่าหลายคนบอกโอ้ย พี่หนึ่งเดี๋ยวก็หาได้อีก <laughs> หลายคนบอกเดี๋ยวพี่ก็หาได้อีกหาพระสวยๆเนี่ยนะ ไอเราเองเราก็แหมนานๆจะเจอสวยฉ่ำแบบนี้สักทีขอแบ่งไว้ใช้สักองค์ได้ไหม ขอแอบเก็บไว้ไม่ขายสักองค์ได้ไหม โอ้โหสวยจริงๆนะสวยจริงๆเอาแล้วแฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้ก็สนใจก็ต้องจับเข่าคุยกันหน่อยนะองค์นี้นะ ต้องจับเข่าคุยกันเลยนะ เลี่ยมทองแล้วขึ้นคอแล้วเชื่อเถอะว่าเดินทางทิศใดในประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่องค์หรอกแล้วพลอยเนี่ยจำเพาะเจาะจงแปะไว้ตรงหัวใจพอดีโอ้โห จิตใจนะ สวยงามทั้งเนื้อหาทั้งพระแล้วจิตใจยังแข็งแกร่งอีกนะ สุดยอด สุดยอดจริงๆแล้วหลวงปู่แปะเอาไว้ได้ถูกที่ถูกทางมากแปะไว้ตรงหัวใจพอดีเลย นะมาดูด้านหลัง มาดูด้านหลังเนี่ย พระสวยหันหลังมา พระสวยหันหลังมา สวยจริงอะไรจริง นะ สวยจริงอะไรจริงแล้วเนื้อแกร่งมาก แล้วเนื้อแกร่งมาก นี่ครับ เนื้อแกร่งมาก นะสวยจริงอะไรจริงโอ้คลิปแรกปาเข้าไป8นาทีแล้ว คลิปแรกปาเข้าไป8นาทีแล้วสวยจริงอะไรจริงเนื้อดินผสมผงแบบนี้นะ สวยสวยสวยชื่นใจนะได้ของแบบนี้แล้วชื่นใจโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้สนั่นหวั่นไหวให้เขารู้จักเพจบ้านกูมีดีนะฝากติดตามพระแท้ หลวงพ่อกวยสร้างปลุกเสกนะ กดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปใครคิดจะ เช่าหาบูชาพระแท้ของหลวงพ่อกวยอย่าลืมเพจบ้านกูมีดี FC